ไหน It's warm ดิ ไม่ใช่ hot cloudy ก็ต้องเป็น warm เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอ้าวลบเขียนใหม่
อ๋อ Cloudy warm
อืม
E R N
อืม โอเค ข้อสอง อันนี้อะไร Monday ก็เขียนแบบเขาเนี่ย on Monday
On A Y
อืม it's
If
it's
if
weather เอ้ย ไม่ใช่ดิ it's rainy ก่อน
It's rainy
rainy R A I N Y
rainy N
อ่านว่า
rainy
โอ้โห เป๊ะ นะคะ คอมมาก่อน
อืมอันไหนนะอันนี้
The weather คอมมาอยู่ตรงนี้ไว้ใส่ เห็นปะเนี่ย เนี่ย คอมมาเขาอะ เออ
ในตรงนี้
เออ โอเค
ตรงนี้ลบไหม
ไม่ลบก็ได้ มันมี
เค
มันมีไอเหมือน ไออะไรนะ ลูกน้ำอยู่
E A เขียนไกลไปหน่อย
สอนภาษาอังกฤษภาษาอยู่ เมื่อไหร่ฟหนูพวกจะเรียนภาษาอังกฤษอ่ะ จะให้สอนเหรอ ให้สอนเปล่า ให้ยายสอนภาษาอังกฤษเปล่า
E
อย่าเขย่าอย่าโต้ล้ม
E S
ได้ยัง
W
is อะไร อันนี้อะไร
is Vector
warm
warm warm อ๋อ
อืม ฝนตกทำไมอุ่นนะ โอ้โห ฝนตกน่าจะเวทเนาะ โอเค เขาเขียนมางั้นก็เขียนไปแบบเขาแหละ
A R
อืม
คอมมาคอมมา